บรรยากาศเริ่มสลัวแล้ว มะละกอดกแล้วก็สุก เริ่มจะสุกแล้วดูสิ สวนของพี่ชายพี่เสมอนะท่านผู้ชมลุงเหมอน่ะ พริกดกเหลือเกินดูสิ ดกทุกต้นเลยดูมะละกอต้นนี้สิ ดกมากจริงๆลูกก็งามงาม ดูสิ ต้นนี้ก็สวยงามมากทีเดียว ดูบวบสิ บวบ โหระพา โหระพาก็งามงามดูสิ พริกอันนี้ก็ดก ดกมากเหลือเกินดกจริงๆพริกหอมนะแต่เผ็ด สระน้ำมีปลาด้วย ดูผักชีฝรั่งสิ สวยงามมากเลยเกิดง่ายขึ้นง่ายมากเลย ดูสิ มะเขือเนี่ยดูสิผักชีฝรั่งของแกปลูกอ่ะ งามมากเลยท่านผู้ชมดูสิต้นหอม ลูกพริกต้นพริกดกจริงๆมะละกอดูสิ ดูพริก ปลูกไว้เยอะแยะเลยหอมก็เริ่มจะออกหัวแล้วนี่ ต้นหอมของแกปลูกไว้น่ะ ลูกมือแกปลูกได้สวยงามมากเลยพริกเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยดูสิ งามมากมายเหลือเกิน ผักขมเนี่ยก็เด็ดจิ้มน้ำพริกอร่อยเนี่ยมะละกอตัวนี้ก็กำลังงาม ดูต้นนี้สิ ออก ชม ออกดอกแล้วเดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็ออกลูกมาแหละนะเนาะ ผักชีต้นหอม ผักเสี้ยนนะครับเอาไปทำส้มเปรี้ยวอร่อยจิ้มน้ำพริก สุดยอดเลยสวนลุงเหมอนี่ ไม่อดไม่อยากเลยจริงๆ บรรยากาศยามท้องทุ่งนาที่บ้านแก ที่สวนปลายนาของแกน่ะ ดูสิสวยมากเลย สระน้ำก็น้ำใสใส แปลงมะเขือของแกก็ ออกลูกแล้วนี่ดูสิลูกมะเขือ สวยงามมากเลยท่านผู้ชม ลูกงามจริงๆเป่งทีเดียวสวยทีเดียว สวยงามมาก ต้นมะเขือ ออกลูกออกหลานออกลูกออกช่อตามมา เนี่ยดูช่อมะเขือ สวยจริงๆเลย แปลงลุงเหมอปลูกไว้นะครับสวยมากทีเดียวดูสิ ออกลูกทุกต้นเลยท่านผู้ชมครับ ออกช่อด้วยช่อออกตามมาติดๆสวยงามทีเดียวและมีลูก ออกตามมาด้วยเนี่ย งามเหลือเกิน สุดๆเลยแกปลูกได้งามดีแท้ไปดูถั่วฝักยาวอีกทีสิ เนี่ยถั่วฝักยาว ก็ออกฝักแล้วนี่ ออกฝักซะสวยทีเดียว เนี่ยดูสิ พร้อมจะเก็บเกี่ยวเก็บกินได้เลยเนี่ยอีก 2-3 วันดูสิฝักนี้สิยาวเฟื้อยเลย ถั่วฝักยาวลุงเหมอปลูกทำร้านไว้มันขึ้น ดูสิท่านผู้ชมสวยงามมากเลย สวยจริงๆตอนนี้อากาศก็กำลังจะเย็นแล้วนะมืดแล้วนี่ เนี่ยตอนนี้ดวงอาทิตย์พลบตกดินแล้วจะ 18 นาฬิกาแล้วครับ เริ่มมืดมาแล้ว บรรยากาศยามเย็นท้องทุ่งนาเนี่ยดูสิ สวยงามจริงๆแปลงสวนครัว ดูสิมะเขือออกดอกออกช่อสีสวยงามทีเดียว สีดอกมะเขือนะครับ ดู สุดยอดของแกแกปลูก ได้ดีจริงๆนะท้องทุ่งนายามเย็นๆอีสานบ้านเราท่านผู้ชม ว่างเว้นก็มาเที่ยวมาชมมาพักผ่อนแต่ไกลความเจริญหน่อยนะต้องอยู่แบบ สมถะจริงๆอยู่แบบ ธรรมชาติล้วนๆท่านผู้ชมจ๋าดูสิสวยงามทีเดียว มะละกอแกปลูก เห็นไหมแกอยู่แบบนี้แหละ มีเลี้ยงไก่มีวัวด้วยมีฟาง เก็บกักตุนเอาไว้ให้วัวสุดยอดของธรรมชาติจริงๆท่านผู้ชม ธรรมชาติบ้านเราแท้ๆ นี่ก็ใบกระเพราใบกระเพรา คะน้าก็มีด้วยโอ้มะละกอสุกแล้วต้นนี้ลูกนี้สุก2 หน่วยเลย ดูสิ ดกมากเลยที่ตามมาอีก ลูกเป่งลูกสมบูรณ์มากเลยท่านผู้ชมดูสิ ลูกอันนี้น่ะ สมบูรณ์มากเลยแล้วก็สวยงามทีเดียว ออกช่อตามมาอีกแล้ว ดูสิ สุดยอดของมะละกอของแก ดกจริงๆ นางรัก พริกหอม ไปหมดมะละกอแกก็ปลูกขึ้นดีจังเนาะดูสิ มะละกอที่แกปลูกไว้ต้นก็ไม่ใหญ่นะต้นก็ไม่สูงนะท่านผู้ชม ต้นมันก็เตี้ยๆเองนะแต่มันก็ดก เนี่ยต้นนี้ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรของแกนะ รู้สึกว่าต้นงามงาม บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชมนี่ยามเย็นๆนะ ถ้ายิ่งตอนเช้าๆยิ่งบรรยากาศดีเนี่ยดูสิ ยามเย็นๆทางนู้นก็มีเป็นห้วยระวีแม่น้ำ ล้อมรอบท่านผู้ชม นั่นไรนะโอ้ตะไคร้เป็นพุ่มเป็นกอเลยดูสิ เนี่ยมีตะไคร้ โอ้ สวยงามมากเลยวิกอตะไคร้อะ ปลูกไว้ใช้สอยหอมด้วยหอมดีทีเดียว เวลาทำต้มยำเวลาหั่นกินกับน้ำพริก สุดยอดเลยท่านผู้ชมบรรยากาศยามเย็นๆดูสิ สวยงามจริงๆ มองไปตรงไหนก็มีแต่พริกมีแต่ ของกินประจำครัวเรือน ประจำสวนครัวของแก สวยจริงๆงามจริงๆท่านผู้ชมที่เคารพ สวยงามมากเลย ชุดนี้ก็กำลังจะโตตามมาอีก อย่างเดี๋ยวก็ไม่เท่าไหร่ก็จะ ออกผลผลิตออกดอกออกช่อมาก็ตามไปด้วย มีลูกมีหน่วยตามมาท่านผู้ชมบรรยากาศของ บ้านสวนที่ดินลุงเหมอที่ปลูกอยู่ที่ ติด กุดระหารสิมนั่นเอง โอเคท่านผู้ชมเนาะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพามาเที่ยวชม สวนลุงเหมอยามเย็นๆบรรยากาศพลบค่ำเนาะ ก็ให้ชมตอนเช้าๆอาจจะไม่ได้มาชมก็มาชมตอนนี้เอา สดชื่นทีเดียวตอนเช้ายิ่งบรรยากาศดีท่านผู้ชมอากาศจะเย็น สบายๆนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม